อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ใหญ่นะครับผม ก็ มาออกให้เขานะครับ ไม่รู้ว่าจะล้างหรือเปล่านะครับผมเอาควันใส่หน่อยนะน้องๆอย่าทำอย่างนี้ การที่ขึ้นมาแบบเนี้ย ถ้าไม่เอาควันใส่โดนนะครับผม ก็มีหลายท่านบอกว่า มีหลายท่านบอกว่าตีผึ้งลีลานะครับเพราะผมต้อง ใช้เวลาเยอะนะครับผมเวลาผมแขวนกล้องอะไรเงี้ย อ่ะนี่อะไรครับผมการตีผึ้ง กินน้ำ โอ้โหเทวดาของน้ำฝ่อ ฝ่อเลยครับผม แม็ก เนี่ยครับควันดีจังเลย เสียดาย เกสงเกสรไม่มีเลย <laughs> โอ้ ไม่รู้มีน้ำให้เจ้าของก็ไหมนะ ไม่งั้นก็ขวดกว่านะครับผมเนี่ยฮะ ครับผม หน้าหนาวอากาศเย็น ผึ้งจะแบบเนี้ย กินหัวน้ำแทบหมดนะครับ สาบเสือไม่ใช่ว่าจะได้น้ำมากมายนะครับน้องน้องเข้าใจผิดนะ หรือหลายๆท่านเข้าใจผิดมันจะมีเพียงนิดน้อยสาบเสือนะครับผมน้อยมาก แต่ส่วนมากจะเป็นเกสรอร่อย แต่ถ้าป่าเยอะจริงๆเนี่ยป่าใหญ่ๆนะครับ โอเคเลยกลิ่นกลิ่นน้ำสาบเสือเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนเราเอาดอกมากระยี่ดมดูได้นะครับอันนั้นแหละน้ำสาบเสือ เอาออกครับผม เดือนห้ามาเกาะใหม่ เด้อ <laughs> เอาออกให้เขาเด้อมันล้างแล้วนะครับหลายหนแล้ว ออดหลายเที่ยวจัดเกาะนาน อันนี้ไม่ใช่แค่ยี่สิบวันนะครับ <laughs> น้องๆ <laughs> ไอ้น้องเขาเพิ่งมาเห็นสงสัยแกเพิ่งเห็นนะครับแต่ถามว่ายี่สิบวันไหมแบบนี้ไม่ใช่นะครับ แบบนี้นะครับผมสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนครึ่งหลังเนี้ยนะครับเกาะ ถอดเกาะถอดเกาะถอดถอดไปหลายเที่ยวหยอดใหม่ถอดหลายเที่ยวหยอดใหม่ประมาณนั้นเริ่มแล้วนะครับ ต่อยกล้องทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นนะผมก็ จะต้องควันนะครับ เดี๋ยวจะเบาครับผม มีท่านหนึ่ง มาจากปทุมนะครับโทรมานะครับผมว่าจะให้เอาผึ้งออกอ่ะ ก็ยังต้องถามน้องๆก่อนว่าที่ คนที่อยู่ปทุมมีไหมนะครับ ถ้ามี เดี๋ยวจะบอกนะครับผม แต่ถ้าไม่มีต้องเดี๋ยวจะโทรหาปุ๊กยานนาวานะครับพรานผึ้งหลวง ให้ไปเอาออกให้นะครับผมไม่รู้ว่าแกอยู่ไกลหรือเปล่าอยู่ไกลก็มันอาจจะไม่คุ้มหรือว่า อาจจะไม่ค่อยมีน้ำหรือว่าอาจจะมีมันเป็นบางพื้นที่ บอกนะต้นไม้ทุกต้น <laughs> ขึ้นจะง่ายกว่านะน้องๆแต่เวลาลงเนี่ยมันจะยาก ถอยก็เหมือนกันขึ้นง่ายลงยาก ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมการตีผึ้งออกนะครับผม คือมะขามเนี่ยกำลังแช่อิ่มเลยเห็นปะ อือหือแล้วมันมันดก ดกมากนะครับคือเจ้าของก็เสียดายด้วยนะครับ ก็เลยอยากได้น้ำผึ้งด้วยนะครับ ดกทั้งนั้นเลย ก็เลยให้มาเอาออกนะครับผมแต่ผึ้งอ่ะเกาะนานแล้วนะครับถอดหลายครั้งไม่ต้องกลัวผึ้งสูญพันธุ์นะ ถ้าทำแรงรังแล้วเนี่ยสิบห้าวันเนี่ยเริ่มฟักตัวแต่แต่ถ้าเริ่มเกาะใหม่อ่ะยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันนะเริ่มฟักตัวแก่ แล้วก็ถอดฟักถอดฟักถอดฟักนะครับผึ้งนะครับวงจรของมันนะไว้นะครับผมถ้าคนตีผึ้งนะจะรู้ สิบวันยี่สิบห้าวันเนี่ยแก่แล้วนะครับเริ่มแก่ตรงกลางนะแต่ถ้าจะปล่อยไว้ได้เราตัดอัตน้ำเงี้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้น